Gadget ที่ผมนำมาอัปเดตในวันนี้นะฮะขอเอาใจสาวก Apple กันหน่อยครับ กับ Charge Sync Cable ครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมนี้คืออุปกรณ์ชาร์จครับที่ใช้ได้ทั้งกับ iPhone 5 5s 5C iPad mini และ iPod Gen 4 ครับ นี่แหละครับสายชาร์จที่ผมพูดถึงนะฮะสายชาร์จของ Belkin นั่นเองครับซึ่ง จากที่จับดูแล้วนะฮะวัสดุดูคงทนแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะได้สินค้าที่ไม่ดีและชาร์จไม่ติดนะครับเพราะว่า ดู แข็งแรงดีครับวัสดุของอุปกรณ์ชาร์จทุกส่วนนะฮะเป็นวัสดุชั้นดีที่ผ่านมาตรฐานตามข้อกำหนดของทาง Apple แล้วทุกชิ้นครับ ทั้งตัวปลั๊ก ส่วนพลาสติกก็ออกแบบมาให้สามารถเสียบและถอดออกได้ง่ายครับ มีให้เลือกหลายความยาวครับเริ่มตั้งแต่ 15 เซนติเมตร 1.2 เมตร 2 เมตร และ 3 เมตร ตามการใช้งานครับ ซึ่งนี่นะครับความยาวเนี่ยอยู่ที่ 1.2 เมตรครับง่ายๆเลยนะฮะเพียงแค่เสียบเจ้าตัวนี้เนี่ยเข้าไปในอะแดปเตอร์นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เอาปลายอีกด้านหนึ่งนะครับเสียบเข้าไปใน iPhone ครับ นี่มันจะขึ้นว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับซึ่งถ้าสำหรับสายอื่นนะฮะที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยพอชาร์จเข้าไปแล้วเนี่ยตัว iPhone ก็จะฟ้องขึ้นมาครับว่าสายเนี่ยไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ไม่ควรใช้นะครับแต่สายของ Belkin นี้นะครับเขาก็ได้รับมาตรฐานจาก Apple ในทุกๆด้านแล้วครับเวลาเสียบชาร์จกับเครื่องใช้ของ Apple เนี่ยนะฮะก็เลยไม่มีปัญหาครับชาร์จได้ปกติครับใครที่เคยใช้สายชาร์จนะครับอาจจะรู้สึกว่ากลัวเวลาใช้ไปนานๆแล้วเนี่ย ฉนวนอาจจะขาดได้นะครับแต่สำหรับสายชาร์จของ Belkin เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าเขาได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้แล้วนะฮะแล้วก็ได้ออกแบบสายออกมาได้แข็งแรงแล้วก็คงทนมากๆนะฮะเห็นเขาบอกว่าแข็งแรงกว่าสายของ Apple เองอีกด้วยซ้ำครับ นี่ สินค้าทุกชิ้นรับประกัน 1 ปีครับถ้าเสียเขาก็มีบริการเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยทันทีครับนอกจากจะมีหลายความยาวให้เลือกแล้วก็ยังมีหลากหลายสีให้เลือกเช่นเดียวกันครับ สนับสนุนชีวิต Enjoy โดย Jaymart